อ้าว สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะ ของก็ผู้ใหญ่ใจดี สั่งส่งมาให้แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับคุณสมร เป็นผู้ใหญ่ใจดี อยู่ต่างประเทศ อยู่ ยู เอส เอ สั่งของมาให้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นะผมก็ เดี๋ยวตอนไลฟ์สดจะ แกะมากินแล้ว ดูครับ ผมได้รับเรียบร้อยแล้วครับ คุณพี่นก นาแก ที่จัดส่งมา ให้พรชัยพยัคฆ์เกษมโสพล นะหรือพรชัยหมูกระทะ ได้รับเรียบร้อยนะครับ คุณสมร เป็นผู้ใหญ่ใจดี ที่ช่วยช่วย หลายๆคนหลายๆท่าน นะ โอ้ ปลื้ม เดี๋ยว แกะมาให้ดูครับ ส่งอะไรมามั่ง นี่ครับ ผมก็ไม่ ไม่ โอ้ย ไม่ กรีดมือเดียว มือถือโทรศัพท์ถ่าย ถ่ายคลิป ให้คุณสมรดู คุณสมรดูคลิปด้วยนะครับ ได้รับเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอให้ คุณสมรสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จน โอ้ย ยังไม่ขาด โอ้น้ำพริกสะใจ โอ้กี่กระปุกกันเนี่ย โอ้มีปลา โอ้น้ำพริกสี่กระปุก โอ้ ของโปรดเลยครับ เอฟ ซี นี่ปลาอะไรเนี่ย กินเบลอ โอ้ พริก โอ้ น้ำพริกปลาย่าง อันนี้ อ้าว น้ำพริกแมงดา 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 โอ้ ถูกใจเลย โอ้ ไอเนี้ยกิน กินได้หลายเดือนเลยครับ เอฟ ซี นี่ปลา อุ่นทอดกินก็ข้าวต้ม โอ้ อร่อยมากๆ นี่ฮะ ได้รับเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณ คุณสมร ที่อยู่ต่างประเทศ ยู เอส เอ ได้จัด สั่งของส่งมาให้พรชัย โอ้ปลื้ม ขอให้คุณสมร มีสุขภาพแข็งแรง นะ อยู่ กับพี่น้องชาวไทยไปนานๆ ขอให้ร่ำให้รวยไม่เจ็บไม่จน โน่คิดสิ่งใดสมความปรารถมุ่งความปรารถนา โอ้ย พูดไม่ออกเลยผม ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ เนาะ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นตื่นมาได้หลายๆล้านนะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่นะถ่ายให้ คุณสมรก็เข้ามาดูคลิปให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่านฝากด้วยนะครับ พรชัยหมูกระทะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ